ใส่เสื้อแดง
ครับพร้อมที่จะปล่อยเรือคู่นี้ออกมาแล้วในนามของศรพรหมมาศ
ใส่เสื้อสีชมพู
กับชาละวันสิงห์ลีโอหนึ่ง เรือพิจิตรด้วยกันทั้งคู่ครับ
ออกมาแล้ว เดี๋ยวทันใจไว้ทันตากรรมการปล่อยเรือคู่นี้ออกมาเป็นการพายชิงภายในในเมื่อเรือยาวและก็ใหญ่ร่องน้ำแดงเรือจังหวัดอื่นไม่เกี่ยวเรือพิจิตรซัดกันมานัวเนียนัวเนียร่องน้ำแดงร่องน้ำแดงศรพรหมาศจากบ้านบุงหรือว่าวัดวังกลวังกลไล่บทไล่บีผายแรงตั้งจี้เจอกับเรือพญาชาละวันสิงห์นิโอหนึ่งของตำบลไผ่ขวางอำเภอเมืองจังหวัดพิจิตรของนายกกำนันบุญมีแก้วกระพลก็ยังซัดกันอยู่ร่องน้ำแดงร่องน้ำแดงศรพรหมาศศรพรหมาศไรตะคุบมาศรพรหมาศไรตะคุบมามองตามสายตาเอาด้วยชาละวันชาละวันชาละวันจะหนีรอดปลอดภัยหรือไม่มองตามสายตาชาละวันเหลื่อมล้ำเล็กน้อยยังไม่มากมายชาเอ๋ยชาละวันคุณขออภัยศรพรหมาศแหลงจะแซงได้หรือไม่ได
ได้หรือไม่ได้ประมาณ150
้
เมตรต่างคนต่างจำต่างคนต่างพายต่างคนต่างก็ไม่ได้กลัวศักดิ์ศรีเก่งบารมีด้วยกันทั้งคู่เรือคู่นี้สมน้ำสมเนื้อครับล่องน้ำแดงในน้ำของสอนเอ๋ยศรพรหมมาศล่องน้ำน้ำเงินในน้ำของชาละวันสิงห์ลีโอหนึ่งมองด้วยสายตาแล้วยังไม่ได้เปรียบเสียเปรียบมากหมายอะไรแม่งต่างคนต่างจำต่างคนไปน้ำแตกหัวเรือเป็นฟองฝอยหลบลีนี่นาหมดแล้วไม่ว่าจะเป็นกุ้งหอยปูปลาและแล้วมองด้วยสายตาล่องน้ำแดงในน้ำของศรพรหมมาศหนีแล้วนะจ๊ะจะบอกให้
ตีแรงแซงหนีเริ่มเสียท้ายในนามของพญาชาละวันเขาบอกว่าเสียสาวเสียท้ายแน่นอนว่าแล้วพญาชาละวันตั้งลำได้ไหมจะตั้งลำได้ไหมสอนพระบ้านบอกว่าไปก่อนแล้วพี่จอบอกไม่ต้องรอไม่ต้องรอไปก่อนแล้วนะจ๊ะจะบอกให
แล้ ว ศรพ้รหมาศได้ทีก็คอยดิ่งยาวพายหนี หนี แล้วก็พายหนีเข้าพร้อมนำเรือที่จะนำเข้าเส้นชัยแหมพญาเอ้ยพญาแม่ ครับ เสียหายหลายแสนครับ
ครับกรรมการผู้ทรงเกียรติไม่รอช้าตัดสินให้เรือร่องน้ำแดงศรพรหมมาศเป็นเรือชนะ